อาเซ่ซัง หนูรังฝุ่นตามหน้าหนังสือนะ <laughs> น่ารักจัง
เออ
เอ๊ะ
เออ คุณหนูเล็ก มันจะช่วยได้มากเลยถ้าคุณคุยกับนุนาเยี่ยมในห้องสมุดนะ เมื่อกี้
อ๋อโอเค
เอ
ตอนนี้ทุกอย่างนั้นนะมันมัวไปหมดแล้วเสียสาระมาทุกหยดของเธอออกมา ซึบซับซึบซับ อร่อยอร่อยจังฉันจะเลียดื่มและดื่มมันให้หมดเลยเพราะหนูหิวมากๆยังไงล่ะ เสียสาระทั้งร่างกายของเธอมาซะทุกๆอย่างนั้นนะน่าอร่อยจังเลยเรื่องพวกนั้นเรื่องพวกนี้นะมาใช้ ว่าจังเลยนะ ว้าเกมมาช่วยที่ส่งก็จะไปแล้วถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็ฉันหยุดไม่ได้เอาแล้วนะ พี่จ๋าหนูไม่ได้โดนนะสักอย่างแล้วก็จะหยุดไม่ได้เอานะถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปแล้วก็ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปแล้วก็หนูจ๋าหนูจ๋า โอเค ก็เอาไปเลยสิ จะตายแล้ว
อืมก็เป็นอีกวันที่สงบดีอะนะ